เคสในณัฐพล คุ้มจันทึก อายุ 17 ปี จากจังหวัดนครราชสีมา ลูกไข้ป่วยเป็นมะเร็งสมอง เคยเกิดอุบัติเหตุตอนอายุ 13 ปี ขณะเล่นกับเพื่อน หัวของเพื่อนได้มาชนกับกราม ทำให้เกิดถุงน้ำ ซึ่งต้องเจาะออก ต่อมากลายเป็นเนื้องอก หลังผ่าตัดมาหลายครั้ง พบว่าได้เป็นมะเร็งระยะเริ่มลุกลาม ลูกไข้ได้รับการผ่าตัดติดต่อกันเป็นเวลา 3 ปี ผ่าตัดไปแล้วทั้งหมด 9 ครั้ง และการรักษาครั้งล่าสุดคือการฉายแสง ขณะนี้ลูกไข้ได้รับการช่วยเหลือจากแม่มดกัญชาแล้ว และขอบวชทดแทนบุญคุณที่ช่วยเหลือมอบยาให้ ขออนุโมทนาบุญ และขอให้ลูกไข้หายป่วยในเร็ววัน
เนมณัฐพล คุ้มจันทึก ตอนนี้ยาหมดแล้ว ขอยารักษาต่อครับ
ใจเสมอ ให้เธอมีความหวัง แสงเทียนสุดท้ายที่จะคอยส่องนำทาง